ตำบลสายใหญ่รักหลักเมืองเก่า ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่เราเคยอยู่ที่บ้านนาเราตำบลหนองไฮครับสำหรับอำเภอวาปีปทุม เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นจากร้อยเอ็ดครับที่มา ในนามของหนองไฮ เราจะได้เปรียบเทียบกันระหว่าง ศิลปะการแสดงกลองยาวของต่างจังหวัด กับจังหวัดมหาสารคามซึ่งมีดนตรีประจำจังหวัดเป็นกลองยาวนั้นแตกต่างกันอย่างไร นางรำยิ้มแย้มแจ่มใส อันนั้นได้ลงมากกับแยงหัวใจเลยมัน หนึ่งเข่าไฟกระไม่หวด ถ้าไปหยอกหมาหน่อย กินหอมห่วยห่วยไปจังมาใส่ บัดสิมา ผู้ใหญ่บ้านบัดว่าสาป่าตัวมือนี่พะนะโอ้ยจะมันอ่อนซ่อนหลาย อ้าว บอกข่อยกับเจ้าเด้อบัดนี้ เยี่ยมแย้มแจ่มใส บ้านอื่นประเทศอื่นเพิ่นจะว่า สิหนีไปใส่ว่าสิโลกแตก บ้านเฮาเมืองเฮามีแตะมวล มาฟ้อนอยู่น้ำกันนี่ละ ระวงสารวันครับ พิณทองกลองยาว คณะที่แปดประเภทขอ ตำบลหนองไฮส่งเข้าประกวดครับ ชิงถ้วย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เสริง จังหวะเสริงครับ นางรำแปรรูปกระบวนเป็นแถวหน้ากระดาน ผสมผสานกับผู้ตีกลอง มาเผาอดเอาเด้อพี่แสงเอ้ย อย่าสลืมดอกไม้อย่าลืมกองเฟื่องเฮา หักแพงเบิ่งแย่งกัน เออ นี่คือ พิณทองกลองยาว จาก ฝั่งซ้ายของลำห้วยแล้งครับ แล้วแยกนางรำจังหวะเชื่อมโยงต่อเนื่อง ท่านนายก คนโปรดของชาวหนองไฮครับนายกสมโพธิปาปฐม วันที่ หก มกราคมก็จะมีการเลือกตั้งที่ตำบลหนองไฮสองเขตเลือกตั้ง เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เขตสิบสองและเขตสิบสามนะครับ จังหวะเร็วขึ้นครับพิณทองกลองยาว เป็นการเลือกตั้งซ่อมตำแหน่งที่ว่างนะครับ ผู้ตีกลองนั้นเป็น สามวัยครับศูนย์สามวัยที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็มีครับ มีทั้งวัยเด็ก วัย นี่ตีกลองมีวัยผู้ใหญ่ คงไม่มีกำนันครับไม่เห็นกำนันต่อศักดิ์ลงไป เออเอาหลานขึ้นไปขี่ข้อพอไง เราจะคัดเอาไว้เพียงสามคณะครับจากสิบคณะ แล้วไปชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ ในนามของท่านนายกในนามของท่านกำนัน ทั้งผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ตำบลหนองไฮเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณ ขบวนจากทุกหมู่บ้านทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้าน สี่โรงเรียนนะครับสองโรงพยาบาล ร่วมแรงประสานใจเพื่อตำบลหนองไฮ พัฒนาครับ ตำบลที่อยู่ดีมีสุข ตำบลต้นแบบนมแม่ตำบลต้นแบบเกลือไอโอดีน ตำบลสายใยรัก เห็ดอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยเนาะบักหลา จะไปสิไปรักษาใส่เด้อกันเพิ่นยิ้มใส่ละมักเพิ่นเลยนี่แหมมันเป็นโรคที่หยังเนาะ เป็นปมด้อย อันว่าตะเนี่ยเพิ่นสิล่อมากเอื้อยเพิ่นได้บ่นี่เอ้ย ยิ้มเลย บักแสนดี ตั้งหุ่นบักมีโชค ไปโรงเรียนมาสั่นมันซ้ำอย่างว่าจะเฮาอวยหน่าสิไปโรงเรียน เย้ยฟ้าท้าดินครับ อ้อนวอนออดอ้อนขอคะแนนจากกรรมการ กรรมการเพิ่นกินเข่าแล้วไม่ไม่สิไข่เยอะละเอา ขอคะแนนเพิ่น ได้สิทธิพิเศษที่เราเข้ากรรมการไปเหี่ยวเพิ่นว่าเก็บเงินว่างั้น เออเป็นยังบุญเยอะ ความสุขจงมีความมั่นใจ ขวัญใจกลองยาวนางนพมาศประจำปีนี้ด้วยครับ คณิษฐาปัสสามาลา